สวัสดีครับ ร้านไจแอ้นท์ ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3นะครับ วันนี้มีล้อมาใหม่นะครับ1ชุดนะครับ ตัวนี้เป็น Ford Wildtrak นะครับ Wildtrak ตัวใหม่ปี 2022 นะครับ เป็นขอบ 18 นะครับ เป็นยาง Goodyear 25565 R18 นะครับ 25565 R18 Goodyear นะครับ เป็นปลายปี 21 นะครับ ตัวนี้ ปลายปี 21 สัปดาห์ที่ 48 ปี 21 นะครับ ลายแม็กตัวใหม่สวยนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่ๆนะครับออกจากที่โชว์รูมนะครับ สีเส้นชัดๆนะครับ ตุ่มชัดๆนะครับ Ford Wildtrak ขอบ 18 ชุดนี้นะครับ ใส่กับฟอร์ดตัวเก่าได้เลยนะครับ ตัวนี้แม็กพร้อมยางอยู่ที่ 20,500 บาทนะครับ 20,500 บาท ต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีนะครับ มาที่ร้านก็ใส่ถ่วงให้ฟรีนะครับ แล้วก็ล้อเก่าเอามา turn ได้นะครับ เอามา turn ก็ลดกันไปนะครับ อันนี้เป็นยาง 26565 17 นะครับ Bridgestone นะครับ Bridgestone เป็น Dueler ST 684นะครับ 26565 17 นะครับ ใส่รถกระบะยกสูงที่เป็นขอบ 17 นะครับ ใส่ได้ทุกรุ่น ชุดนี้ปี 22 นะครับ สัปดาห์ที่ 11 ปี 22 นะครับ ยางเปล่าอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับ สภาพใหม่ๆ 15,500 บาท สี่เส้นนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ มาที่ร้านใส่ถ่วงให้ฟรีนะครับ สวยๆนะครับ ใหม่มากๆเลยนะครับ ล้ออันนี้ยางนะครับ ยางเปล่านะครับ ขายเฉพาะยางนะครับ 26565 17 Bridgestone นะครับ ปี 22 สี่เส้นอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับ ต่อไปเป็นไททันนะครับ ตัวนี้เป็นไททันพัดตัวสูงนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นขอบ 18 ยาง Bridgestone นะครับ 265 60 R18 เป็นปี 22 นะครับ สัปดาห์ 12 ปี 22 ถอดป้ายแดงนะครับ ถอดจากที่โชว์รูมนะครับ สภาพใหม่ๆนะครับ ตุ่มสีเส้นยังอยู่นะครับ ตุ่มยังอยู่นะครับ ชัดๆนะครับ สภาพสวยๆ ชุดนี้แม็กพร้อมยางอยู่ 24,500 บาทนะครับ 24,500 บาท แยกยางอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ Bridgestone Dueler HT 6842 65 60 R18 นะครับ แยกยาง 4 เส้นปี 22 อยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ ถ้าพร้อมแม็กอยู่ 24,500 บาทนะครับ ต่อไปเป็น ไททันขอบ 17 นะครับ ไททันขอบ 17 ตัวนี้เป็นปี 22 นะครับ สัปดาห์ 12 ปี 22 245 65 17 นะครับ ตัวขอบ 17 นะครับ เป็นไททันพัดนะครับ ตัวสูงนะครับ 6 รู สภาพใหม่ๆนะครับ สีเส้นยังอยู่ตุ่มยังอยู่ชัดๆนะครับ สวยๆทุกล้อนะครับ ชุดนี้นะครับแม็กพร้อมยางอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาทจัดส่งฟรีนะครับ
ลองแรก
ไททันขอบ 17 นะครับ สนใจตัวไหนโทรมาสอบถามได้ครับ 0846923892 นะครับ ร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3 ครับ ล้อยางถอดป้ายแดงสภาพใหม่ๆครับ แม็กใหม่ยางใหม่ก็มีนะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามกันได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ